นะครับ ถ้าพูดถึงผลไม้ยอดฮิตในฤดูหนาวแบบนี้เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นสตรอเบอรี่นะครับ ด้วยสีที่แดงสดรูปร่างหน้าตาน่ารัก แถมยังมีรสชาติที่ออกหวานอมเปรี้ยวนิดๆนี่แหละนะครับ ก็เลยมีคนเนี่ยนิยมนำเอามาทำเป็นของหวานกันเยอะเลยนะฮะ แต่คุณผู้ฟังครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าสตรอเบอรี่ที่แสนอร่อยเนี่ยนะครับ ก็นำมาทำอาหารคาวได้เหมือนกัน วันนี้เราก็เลยขอแนะนำเมนูเก๋ๆอย่างยำสตรอเบอรี่กุ้งสดนะครับ วิธีทำเนี่ยนะครับก็แสนจะง่ายนะฮะเพียงแค่เตรียมกุ้งสตรอเบอรี่สด ก้านคะน้า หัวหอมแดง ส่วนวิธีทำนะฮะก็แค่ลวกกุ้งและก็ก้านคะน้านะครับ ให้พอสุกแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นก็นำเอาหอมแดง ขึ้นช่ายสตรอเบอรี่ลงไปคลุกเคล้ากับน้ำยำให้เข้ากันนะครับ คุณผู้ฟังก็อาจจะทำน้ำยำเองก็ได้นะฮะ แต่ถ้าอยากจะให้สะดวกแล้วก็อร่อยเด็ดแบบที่ร้านยำเขาทำแล้วล่ะก็เราขอแนะนำเลยนะครับ น้ำยำสำเร็จรูป SUNSAUCE ที่สะดวกแค่เปิดฝาแล้วก็เท ก็จะได้น้ำยำรสชาติที่เผ็ดจี๊ดจ๊าดอร่อยกลมกล่อมแถมปลอดภัย เพราะว่าไม่ใส่วัตถุกันเสีย ที่จะช่วยเพิ่มความอร่อยแซ่บถึงใจให้กับเมนูยำของคุณนะครับ เท่านี้แหละนะครับ เมนูยำสตรอเบอรี่กุ้งสดนะฮะก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะนะครับ อย่าลืมนะครับ น้ำยำสำเร็จรูปตรา SUNSAUCE ครับแค่มีติดตู้เย็นไว้ ก็อร่อยง่ายทุกเมนูยำนะครับ